เชี่ย ขาดเลยนะฮะ สวัสดีตอนเช้าฮะ6 โมงเช้านะฮะ6:30ออกหมายกันนะฮะวันนี้เราจะไปเมืองปานนะครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้มีใจรักในการตกปลาทุกๆท่านนะฮะ ก็มาถึงจนได้นะ ตอนนี้เป็นเวลา8 โมงตรงแล้วนะฮะ ออกมาตั้งแต่6 โมงครึ่งนะฮะ พอดีเมื่อกี้ผมมาถึงที่อำเภอเมืองปานแล้วก็ ผมเลี้ยวผิด นิดนึง แล้ว GPS ผมพาผมอ้อมไปค่อนข้างที่จะไกลหน่อย ก็เลยมาถึงช้า แล้วก็ ไม่ชินทางด้วย ขับรถไวไม่ค่อยได้เนาะ ก็มาถึงมาที่เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ อ่างเก็บน้ำ ห้วยแม่แมะนะ น่าจะใช่ น่าจะอ่านชื่อถูก สำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยแม่แมะนะฮะ ก็เพิ่งเปิด ให้ตก เมื่อวานนะฮะ เมื่อวานวันที่1วันนี้วันที่2นะ ก็เมื่อวานมีสายสืบนะฮะ ของเรา บอกมาว่าปลากินนะฮะ กินดี กินถือว่ากินดีเนาะ แล้วก็ส่งผลงานมาให้ชมด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่าโดนหลอกมาเชือดหรือเปล่าเนาะ ก็มาลองดูนะฮะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันก่อนนะฮะ แล้วก็ ค่อยว่ากัน เจอกันอีกทีหน้าหมายนะครับผม ตอนนี้ผมจัดอุปกรณ์เสร็จแล้วนะฮะ สรุปตกเป็นระยะ 5.4 นะครับ เหยื่อเหมือนเดิมนะฮะต้นเห็นไหมกล้องนี้ก็ได้ คนพยักนะฮะแล้วก็ ตกในรูปแบบของ ไม้ตายเกาหลีเนาะ ก็คลิปที่แล้วก็เอามาลองใช้นะฮะแต่ว่า ตอมันเยอะฮะใช้ได้แค่ไม่กี่ไม้ก็ต้องเปลี่ยนนะฮะไม้ตายเกาหลีเดี๋ยววันนี้เราจะลองดูว่าจะได้ตกเต็มวันหรือเปล่านะฮะ กับทุ่นไม้ตายเกาหลีเนาะตก2ตัวเบ็ดนะฮะ นี่ฮะเป็น อิซึมาเบอร์4ทั้ง2ตัวเลยนะฮะ ผมจะลองใช้ขนมปังด้วย ใช้เหยื่อขนมปังด้วยลองดูฮะถ้าไม่กินเราค่อยปรับเปลี่ยน หน้างานกันอีกทีนะครับ นี่ก็ตอนเช้าก็อ่อยไปก่อนนะฮะ ตกผงอ่อยไปก่อน จับจีบอ่อยไปก่อน ลุย โอเคไม้แรก ลุยฮะ ลุย ว้ายรอดปามแล้วว่ะ รอดปามแล้วครับ มาโดนตอน เราปิดกล้องนะฮะ สั่งแป๊บ ใส่ดีใส่ดี ไปก่อน เอามาติดติดมาติดติด เอ้าเชี่ย หลุด หลุดนะฮะ แหม่ กำลังว่ามาติดติด กำลังจะคุยอยู่เลยว่ามาติดติด ปลานิลว่ะ เอ้า ใช้ได้อยู่นะ กิปเปอร์แป๊บ เต็มค้างนะฮะ ทุ่นค่อยๆไหลกดนะฮะ มันยังไม่ได้กินแต่ว่า มันเอาคางมาชน โดนเต็ม แกะไงเนี่ย ใช้ได้ฮะใช้ได้ใส่ดีเลย แต้มที่3ปลาเพิ่งมากินตอน 11 โมง เมื่อเช้าเรา นั่งเหงาทั้งวันเลยนะเมื่อเช้า นั่งตั้งแต่8 โมง เต็มปาก ปลามากินเอาตอน 11 โมงครึ่ง ตะเพียนนะฮะใส่ดีเลย ฮัลโหลครับ ไอ้ ม้าควายมาถึงนี่8 โมงเขานั่งเต็มแพทย์ เออได้มานั่ง เพชรก็อยู่ไหนมู่นะมาหันหรอ เอากะ ไม่ได้ไปตั้งปุ่นก็เลยโคตรมาพี่ข้างเก้าอย่างมู่นี่ เก้าไม่หลับก็ไม่หลับพี่นี่ กำลังมาเข้าตอน11 โมงได้มานี่3 ตัว เจ้าดักแซบตะเพียน2ปลานิลหนึ่ง มา ฮะ อันเนาะโอ้ยจบไปโมโหเหมือนกันเหรอ หันคนนักล่ำมันก็เลยผมอยากบุญกับเขาเลี้ยงแทบมันเลยก็ได้ย้ายมาเพดีกว่า นี่มาอ่อยไว้ในถุงหนึ่งแล้วก็กำลังมาเข้าตอนเนี้ยกำลังเริ่มมีอาการเนี่ยเจ้านั่งรับ อะ อืม กำลังเริ่มเข้าเนี่ย ครับผมถ้าแวะมาก็เข้ามาเด้อ อ๋อ อ๋อโอเค ขอบคุณครับเจอกันครับ ครับ สวัสดีครับ กินตอนเผลออีกแล้ว กำลังจะกินข้าวนะ ขนมจีน ปากกินซะงั้น เต็มปาก ใส่ดีใส่ดี นี่เป็นไงเป็นไง ปลาอะไรวะเนี่ย ไม่ธรรมดา โอ้ดูไซส์ฮะ ไม่ธรรมดา เต็มปากนะครับผม เต็มปาก อ้าวมุมปากนี่มา ดูไซส์ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เชี่ย ขาดเลยนะฮะ ไปทั้งตะกั่วเลยว่ะ ชิบหายแล้วกู ขึ้นสายใหม่แล้วมั้งเนี่ย น่าจะมีไซส์นะฮะ สายมันน่าจะช้ำด้วยแหละ ต้องมัดใหม่ ถอนปืดเลย ใส่ดีใส่ดี เต็มปาก เต็มปากนะ ไซส์ ดูไซส์ ใช้ได้เลยฮะ ตบท้ายแล้วมั้ง ต้องกลับแล้วมั้ง เต็มปากไหมฮะ ใส่ ครับตอนนี้เวลา4โมง 4โมงกว่า4โมง50กว่าละ ผมเก็บของเสร็จหมดแล้วนะฮะเดี๋ยว สรุปนะฮะวันนี้เนาะ ก็เรามาถึงกันตั้งแต่8โมงนะฮะ ตั้งอุปกรณ์เริ่มตกก็ประมาณ9โมงโดยประมาณนะฮะแล้วก็ มันเงียบตั้งแต่9โมงไปเลยเงียบจนถึง11โมงครึ่งนะฮะผมได้ปลาตัวแรกตอน11โมงครึ่ง เป็น <coughs> ตะเพียนนะฮะตะเพียนไซส์สวยเลยนะฮะไซส์ ประมาณสัก3ขีดได้ตัวละ3ขีด3ขีด4ขีดประมาณนั้นนะฮะ ก็แต่ว่าปลามันกินฝืดนะกินห่างเลย กิน11โมงครึ่งแล้วมาอีกทีนึงเที่ยงอะไรเงี้ยมัน ก็เก็บมาได้เรื่อยๆนะฮะก็ ส่วนมากเป็นตะเพียนนะฮะได้ตะเพียนอยู่6ตัวนะฮะ6ตัวแล้วก็ได้ปลานิลอยู่ตัวหนึ่งปลานิลก็ใช้ประมาณสัก4ขีด4ขีด5ขีดเห็นจะได้น่าจะ4ขีดครับ ก็โดยรวมก็น่าจะได้อาการทุ่นของไม้ตายเกาหลีไปพอสมควรนะฮะก็ เป็นอันสำเร็จนะกับการเททุ่นไม้ตายเกาหลีเนาะตัวนี้ยังไม่มีขายนะของน้าต้นเนาะก็ ทำมาลองใช้กันก่อนอาจจะมีขายเร็วๆนี้อาจจะนะครับแค่อาจจะนะ นี่ก็ลองใช้กันไปก่อนแล้วก็ สรุปทั้งอ่างนะฮะก็กินฝืดเหมือนกันหมดเลยแล้วก็ ไม่หมดดิ แถวหลักน้ำอะฮะที่ สายสืบผมบอกว่าตอนนั้นกินดีแต่ว่าเมื่อเช้ามาแล้วคนเต็มเลยนะฮะผมก็เลยมาเปิดหมายใหม่ ฝั่งนู้นเห็นว่า กินดีนะฮะเห็นเขาว่าได้เยอะกันพอสมควรเลยนะฮะหลิวก็ แต่ก็ไม่ได้กินแบบสนั่นอะไรขนาดนั้นนะฮะ ส่วน ตีทุ่นลอยกับหน้าดินน่ะจะกินค่อนข้างเยอะฮะมีน้าท่านหนึ่งตีทุ่นลอยเป็นปลาจีนนะฮะได้ โหเท่าที่ดูก็ น่าจะ10กว่าตัว20ตัวได้มั้งฮะได้เยอะเลย10เป็น10อ่ะ <sighs> ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับอ่างนี้นะเดี๋ยวจะมาซ้ำอีกรอบหนึ่งขอดูก่อนว่าจะได้มาอีกเมื่อไหร่เนาะมีโอกาสมาหรือเปล่านะเดี๋ยวมาส่งงานกันก่อนเนาะ ปลารวมของเรานะ 7 แต้มนะฮะก็ ถือว่ารอดนะถือว่าเอาตัวรอดได้ โอเคครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนอะไรยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ เจอกัน